กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะฮะ ก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับฟังครับนะวันนี้อาจจะมาช้านิดหนึ่งแต่ก็ได้ฟังเพลงเต็มๆเลย และอีกหนึ่งผลงานเพลงที่เพิ่งจบไปนะฮะหม้อรองเป็นเพลงที่สร้างชื่อให้ผมเลย นะครับไปทางไหนก็หม้อรองเนาะ <laughs> ก็ขอบพระคุณนะฮะทุกเสียงทุกสายนะฮะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่ ติดตามรับฟัง แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา นะครับขอบพระคุณมากๆนะฮะในการ ในการที่ท่านผู้ฟังยังเป็นกำลังใจให้เรา เมื่อวานนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะฮะไปกับหลายๆท่านเลยฮะที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่บึงไทยนะฮะ ผลิตภัณฑ์เป่าชุลูสองขวด นะฮะแล้วก็เอ็มคอฟฟี่โกหนึ่งกล่อง แล้วก็มีที่ตลิ่งชันนะฮะตลิ่งชันคอนบุรี นะฮะผลิตภัณฑ์วีรูทีนหนึ่งกล่อง แล้วก็ไปที่ ที่ คุณตาที่ ที่อะไรนี่ เออบุบุกุจอกนะครับบุกุจอก หนองมูลมากนะฮะผลิตภัณฑ์วีรูทีนหนึ่งกล่อง แล้วก็นู่นนะครับผลิตภัณฑ์ ที่บ้านโคกพลวง ละลมใหม่นะฮะผลิตภัณฑ์เป่าชูรูอีกหนึ่งขวด นะเมื่อวานก็อ่ะนะฮะส่งให้เต็มที่นะครับทุกๆพื้นที่เลย ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อครับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลัวเป็นการแอบอ้างนะฮะก็บอกกัน นะฮะก็ก็ขออภัยจริงๆนะบางทีการเอ่ยชื่อก็เดี๋ยวจะ กระทบกระทั่งนะครับบางทีหลายๆท่านก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอก เอาฉันออกทำไมล่ะสถาพรมาฉันไม่ชอบด้วยวะเนี่ย <laughs> ก็เคยเคยมีนะครับก็ขออภัยก็แล้วกันก็พูดรวมๆไปเนาะ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับฟังครับสถาพรเนี่ยทำทำหน้าที่ ด้วย ด้วยหัวใจนะครับหัวใจที่ ที่มีหน้าที่ที่ต้องมานั่งจัดรายการวิทยุ ก็ฝากด้วยกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนาง อ๋อเมื่อวานนี้มี คุณยายนะครับที่ ที่แถวประดากุดนะครับอืม นะ ก็ผลิตภัณฑ์เปาชูรูไปอีกสองขวดนะคุณยายเคยทานนานแล้วนะ คุณยายท่านไปอยู่ที่โคราชนะ ไปอยู่กับลูกที่โคราชต้องกลับมาอยู่ที่ที่บ้านสงสารบ้านวะอยู่คนเดียวเดชสตาพร บ้านกำลังย้ายใหญ่นั่งคุยกับคุณยายคุณยาย คือพอผมอายุอายุเริ่มเยอะผมก็เริ่มคุยกับคุณยาย <laughs> เข้าใจนะฮะ โอ้ยเมื่อก่อนนี่เราสร้างบ้านหลังใหญ่ๆกันเนาะเราอยากสร้างใหญ่ๆนะฮะกลัวอยากกลัวลูกกลัวหลานไม่มีที่อยู่ อยากให้ลูกให้หลานมาอยู่ด้วยกัน สร้างหลังใหญ่ๆไว้รองรับ แต่พอจริงๆนะครับฟังครับเขาไม่ได้อยู่กับเราหรอกครับ เขาก็มีวิถีของเขา นะ เขาก็มีวิถีของเขาเขาก็ไปซื้อบ้านไปสร้างเอาเอง เขาก็อยู่กับครอบครัวเขา นะเราก็อยู่ตอกต้อย นะ เนี่ยอย่างผมเนี่ยอยู่กัน แค่นี้เอง นะน้องๆเขาก็เรียนหนังสือไปเขาก็อยู่ในสถานที่ของเขา อย่าคาดหวังนะครับ สังคมยุคใหม่เนี่ย เป็นสังคมแห่งความจริง สังคมยุคใหม่เป็นสังคม แห่งการเรียนรู้และก็ดิ้นรน สังคมยุคใหม่เป็นสังคมแห่งความเขาเรียกว่าอะไรนะของความ ความพอดีนะฮะ เด็กน้องๆสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรเยอะนะฮะเขาใช้ชีวิตแค่สบายๆเราก็จะเหมือนกับญี่ปุ่นนะฮะที่ คน จะไม่ค่อยสะสมอะไรมากมายนัก นะฮะหาความสุขเข้าตัวนะฮะ แล้วก็หาสุขภาพเข้าตัว นะให้สุขภาพดี บ้านหลังใหญ่ก็ทำความสะอาดเยอะ ประเทศไทยนะฮะคนไทยเมื่อก่อนเราชอบสะสม นะฮะมีอะไรเราก็สะสมกันเต็มนะฮะแต่ทุกวันนี้กลับเป็น เข้ามาอยู่สังคมยุคใหม่เป็นสังคมแห่งการสะสาง อะไรที่ไม่ได้ใช้ทิ้งอะไรที่พอจะสร้างประโยชน์ได้ขายเมื่อวานนี้ผมก็ขนกระดาษไปขาย นะฮะคืออยู่ที่บ้านก็รกนะฮะท่านฟังครับโลเข้ามาซื้อก็ไม่มีคนมาซื้อนะก็ใส่รถปิกอัพไปขาย ได้เก้าสิบบาท <laughs> นะก็ประมาณนั้นนะครับก็ดีกว่านะฮะอย่างหนึ่งร้านขายของเก่าบ้านผมมันใกล้นะฮะมีวันชัยรีไซเคิลอยู่ใกล้ๆห่างจากนี้ประมาณสองโลสามโล ก็ขับรถไปใกล้ๆแต่ถ้าไกลๆก็เผาทิ้งหรอก <laughs> นะก็ก็เป็นลัก ลักษณะอย่างนั้นฮะอะไรที่พอสะสางได้ก็สะสางอะไรที่พอจะเป็นประโยชน์ได้ก็เป็น ทุกวันนี้นะฮะค่าแรงถูกค่าของแพง ต้องยอมรับขนาดค่า ค่าแรงเราเนี่ยนะท่านผู้ฟัง เอ่อเรา เราถูกขึ้นโดยรัฐบาลชุดหนึ่งนะฮะเพราะด้วยความเห็นแก่ แก่แบบโอ้ทำงานทั้งวันได้แค่นี้ก็ขึ้นมาสามร้อย ผมนี่นะครับผู้ฟังครับผมจ้างทีมงานเนี่ยทำงานเนี่ยมากกว่าวันละสามร้อยด้วยนะ นะฮะ เพราะผมเข้าใจดีนะครับว่าทุกคนมีค่าใช้จ่าย โอ้จ้างวันละสามร้อยนะบ้าทีโต จะกินอะไรกันทุกวันนี้โรงงานจ้างวันเท่าไหร่ฮะ สามร้อยกว่าบาทเนาะ นะสามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทเนี่ยโอ้จะกินอะไรกันเอาจริงๆดิ ค่าข้าววันหนึ่งถ้าไม่ได้ห่อไปเนี่ยมื้อละสี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าน้ำมันอีกสี่สิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาท หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่าแรงวันละสามร้อยนะค่าเช่าบ้านอีกสี่สิบบาทโอ้เดี๋ยวนี้สี่สิบบาทได้ไหมนะวันละเดือนละพันห้าเอาพันละห้าวันละเดือนละพันห้าสามห้าสิบห้าก็ห้าสิบบาทแล้ว ไม่เหลือ ค่าโทรศัพท์อีกวันละยี่สิบบาท โอ้ยมองไม่เหลือเลย นะ ทำยังไงกันดีเอ้า นั่นเด ก็เพราะว่าสามร้อยมันไม่เหลืออะไรจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของการทำงานเราก็ต้องเห็น เห็นในเรื่องของความจริง นะฮะคุณทำงานเต็มที่แล้วได้ค่าแรงแพงนั่นแหละคือสมเหตุสมผลผมก็คุยกับทีมงานว่าเอาเลยเด้อเนี่ยจ้างราคานี้ก็ลุยๆกันให้เต็มที่เหนื่อยก็พักนะเหนื่อยเราก็สั่งหยุดเราก็หยุดกัน นะฮะอย่าไป อย่าไปทำแบบ ถูกมากแล้วเราก็เราก็ไปดึงอู้อะไรไม่เอาเราก็ทำเต็มที่ทำให้เป็นนิสัย นะทำให้เป็นนิสัย นะฮะอย่างผมเองเช่นกันนะฮะ ผมก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่งานการที่ท่านผู้ฟัง กับร้านสถาพรอิเล็กทริกเนี่ยให้มาซ่อมผมก็ทำเต็มที่นะ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะไม่มีอะไรมากมายเลยชีวิตนี้อยู่แค่นี้นะ นะฮะเดินต่อไปข้างหน้าก็เดินต่อแต่จะเดินแบบนิ่งๆนะฮะ ความสำเร็จในชีวิตประจำวันของเรานะฮะ บางเรื่องบางอย่างไม่ต้องบอกใครก็ได้ นะฮะให้ใจเรารู้ให้ตัวเราเป็นผู้พิสูจน์ นะหลายๆคนนะครับพอมีเงินมีทองสักหน่อยเนี่ยโอ้ยโชว์อวด นะครับทั้งโชว์ทั้งอวดจริงๆผมว่า มัน มันไม่ต้องโชว์นะความสำเร็จให้ตัวมันเองพิสูจน์ นะฮะ บางทีผม ผมไม่ได้ ไม่ได้อิจฉาความรวยนะ ผมไม่ได้อิจฉาความร่ำรวย นะของคุณ นะฮะแต่ผมกลับรู้สึกดีใจ ดีใจโอ้ที่เขาเก่งเนาะหาเงินได้ขนาดนั้นนะแต่ไม่ต้องโชว์ก็ได้ครับมันเหมือนกับรู้สึกว่า เราต้อยเนาะ <laughs> เราต่ำต้อย <laughs> โอ้ยไม่เคยมีอย่างเขาก็โชว์ไม่ได้เดี๋ยวสถาพรก็ ก็ก็จริงๆผมเคยมีนะฮะเคยมีเงินเนี่ยผมเคยมีเป็นล้านนะแต่ไม่ใช่เงินผม <laughs> คือเป็นของผมเงินผมแค่แป๊บเดียวนะหลังจากนั้นก็ต้องใช้หนี้กระจายนู่นกระจายหนี้หมด เนี่ย มันเป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆอ่ะท่านผู้ฟังนะเพราะฉะนั้นครับถ้าเงินที่ได้มามันไม่ใช่เงินเราเงินเรานี่เสี้ยวเดียวนะฮะ อย่างรับเหมาเนี่ยสถาพรเชื่อไหมว่าผมผมผมเคยรับเหมาหลายๆล้านนะ เวลารับเงินมาครั้งนึงเนี่ยทีละล้านกว่าสองล้าน แต่พอพอพอรับมาปั๊บเนี่ยก็กระจายเหมือนเดิม เจ้าหนี้ตรงนู้นเจ็ดแสนเจ้าหนี้ตรงนี้อ่าสามแสนสองแสนแสนห้า ก็จ่ายหมดนะของเราเนี่ยเหลืออยู่สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอยู่แค่นั้นน่ะ หาสามหมื่นสี่หมื่น อยู่แค่นั้นนะก็จ่ายค่างวดรถจ่ายค่านู่นค่านี้หมดคือเก่า นั่นน่ะมันก็รวยไปทำไม <laughs> มันรวยรวยเพื่อใช้หนี้ แต่ถ้าเราจะเก็บดึงไว้นะครับแล้วก็ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้หนี้อีกเฮ้ยเดี๋ยวงวดหลังก็ออกใครใช้หนี้เขาไม่ได้เลยนะไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่า ถ้าไม่ตรงตามสัญญาปั๊บนะครับ เขาก็จะไม่ให้เราเซ็น ไม่ให้เครดิตเราอีกแหละ นะสถาพรเคยโกงใครไหมไม่เคยเลยนะฮะเราฟังครับบาทหนึ่งสลึงนึงไม่เคยโกง ในเรื่องของการเครดิตนะครับไม่เคยโกง กล้าถามทั้งโคราชเลยนะฮะเจ้าหนึ่งนะครับร้านร้านใหญ่ๆนะให้ เค เอ เนี่ยเป็นหลายๆแสน นะครับ เขาก็ผมไม่เคยโกงใครมีเคยเจอวิกฤตครั้งหนึ่ง นะฮะตอนนั้นหมุนไม่ทันหมุนไม่ทันคือคือตอนนั้นน่าจะมีปัญหากับทีมงาน ทีมงานก็เอานู่นนี่ไปแล้วงานไม่จบตาม ตามที่เราคิดนะฮะ ตอนนั้นเริ่มเซละนะครับเราก็มาย้อนดูใหม่ฮะ วันนั้น พอเริ่มเซไปสักคือสมมติว่าเธอเครดิตเนี่ยผมจะตัดทุกสิ้นเดือนใช่ไหมตัดทุกสิ้นเดือน พอหลังจากสิ้นเดือนเนี่ยเงินไม่เข้าตามเป้านะฮะงานไม่เสร็จส่งงานไม่ได้ อ้าวทำยังไงดีล่ะเราที่นี่นะครับ ก็วิ่งขั้นแรกเนี่ยหาเจ้าหนี้ก่อน นะฮะไปบอกเขาตรงๆเลยว่าช่วงนี้ผมผมไม่ไหวนะฮะผมมีปัญหาเรื่องงาน เขาก็รับฟังแต่บางทีเขาไม่หาเหตุผลไม่ได้หรอกเขาฟังเฉยๆ ก็เราก็เหมือนไปแก้ตัวนั่นแหละครับน้องฟังครับแต่ไปบอกเขาก่อนดีกว่าบอกว่าช้าหน่อยนะฮะช้าหน่อย นะครับไม่ต้องกลัวผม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 ให้แน่นอน เพื่อรักษาเครดิตไว้นะครับ รักษาเครดิตไว้ก็ไปบอกทุกเจ้าเลยบอกว่าช้าหน่อยนะครับช้าหน่อยช้าหน่อยทุกคนก็เซตามผมหมดเลย นะฮะเพราะทุกคนก็ต้องเอาเงินจากเนี่ยหกแสนเจ็ดแสนจากผมเนี่ยแต่ละเจ้านะ นะเพื่อที่จะจะไปไปไปใช้หนี้เจ้าอื่นเหมือนกันเขาก็มีกำไรนิดเดียวเหมือนผมนี่แหละ พอพอผมเซปั๊บเนี่ยทุกคนก็เริ่มเซเหมือนกันทุกคนต้องวิ่งหาเงินทางอื่น เพื่อที่จะจ่ายทางนู้น โอ้เห็นไหมท่านผู้ฟังครับมันล้มระเนระนาดเลยนะแค่ผมคนเดียว นะฮะ ผมขั้นแรกเนี่ยปุ๊บพอหลังจากคุยกับเจ้าหนี้เสร็จปั๊บวิ่งหาธนาคารทันทีเลย นะฮะ บอกว่าขอขอขอกู้เงินหน่อยเนี่ย ตอนนั้นก็การเดินบัญชีอะไรผมดีเนาะมีสัญญาการซื้อขายอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายว่าเราเป็นคนค้าขายจริง ธนาคารขอดูไม่เกินสองวันครับ นะฮะ สองวันพร้อมกับ โฉนดที่ดินบ้าน นะฮะ บ้านเสร็จปั๊บไม่ถึงสามวันอีกอีกสามวันไม่ถึงอาทิตย์นะ มา มาวัดพื้นที่มาเช็คพื้นที่ นะฮะ พร้อมกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะ อ่า อะไรเขาเรียกว่ามารังวัดนะฮะรังวัดพื้นที่ นะไม่ถึงอาทิตย์นะโอ้เขาเขาเก่งมากนะธนาคารนะครับไม่ถึงอาทิตย์นะผมสำหรับผมนะฮะคนอื่นไม่รู้ หรือเกิดเขาคงจะรู้ว่าผมเดือดร้อนจริงผมก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้เขาฟังเหมือนกัน นะฮะไม่ถึงสิบห้าวันครับ เงินออก เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ฟังโอ้ เงินออกมางวดแรกนะครับงวดแรกปั๊บเนี่ยปั๊บฟึบ ใช้หนี้หมดเลย นะฮะทุกเจ้าเลยนะครับเงินออกมางวดแรกใช้หนี้ทุกเจ้าเลยตรงไหนมีตรงนี้นี่นี่พร้อมกับบอกเขาด้วยว่าผมขอ ขอโทษนะครับที่ช้า สิบห้าวันนะฮะจากที่สิบห้าวันผมบอกเลยว่าผมขอโทษที่ผมช้า หาเงินให้ไม่ทัน นะฮะ แล้วก็ แล้วก็ใช้หนี้หมดเลยแล้วก็บอกเขาเลยว่าผมขออนุญาต ไม่รับเครดิตแล้วฮะผมรู้ว่าคุณไม่ให้แล้วเราก็บอกปัดไปก่อนเหมือนดูดีอะ <laughs> นะฮะเพราะการเสียคำพูดครั้งหนึ่งฮะเขาไม่ให้เลยนะฮะจริงคือยอดใหญ่ๆไม่ให้แต่ยอดเล็กๆแต่เขาให้ นะครับผมให้ทุกเจ้าเลยนะทุกท่านเลยบอกว่าผมผมไม่เอาแล้วนะผมไม่ขอเครดิตใครละ ผมซื้อเงินสดอย่างเดียวนะครับ อ่ะนะฮะทีนี้มาเรื่องของงานที่ค้างๆอยู่ นะฮะงานค้างๆอยู่ในขณะที่ธนาคารเขาก็รอประเมินรออะไรนะในสิบกว่าวันเนี่ยผมก็ ดำเนินการ ในเรื่องของงานด้วยครับโดยไปพบ เจ้าของงานนะฮะที่ผมรับเหมาไว้ ผมก็บอกปัญหาเหมือนกันนะครับผมบอกผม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 ขออนุญาตนะฮะขอขอโทษงานจะช้านิดนึงนะฮะด้วยงานผมเองแล้วก็งานก่อสร้างอะไรต่างๆก็คุยเข้าใจบอกผมขอขอนิดนึงนะงานระบบผมช้านิดนึงเนื่องจากอะไรก็ว่าไป นะฮะผมก็บอกอย่างนั้นเลย นะทุกคนเข้าใจหมดเลยนะครับงานการต่างๆลูก เจ้า เขาเรียกเจ้านายเนาะเจ้านายคือผู้เราเป็นผู้รับจ้างเขาเป็นเจ้านายเจ้านายก็เข้าใจเออเข้าใจนะสถาพรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวสถาพรมาทำให้จบก็แล้วกันนะเห็นไหมเขาก็บอกอย่างนั้นทุกทุกคนก็เป็นอย่างนั้นไม่เป็นไรสถาพรเดี๋ยวค่อยๆทำไปนะ ถ้า เริ่มเมื่อไหร่บอกเฮียก็แล้วกัน นะฮะก็ประมาณนี้สัก สี่ห้า วันละเฮียครับนะเราก็บอกอย่างนี้นะฮะเราก็บอกตรงๆนะครับอ่าทีนี้ จะเอาเงินไหนลงทุนต่อล่ะเนี่ยเห็นไหม ทำงานเนี่ยมันต้องมีทุนของและบุคลากรนะ นะฮะเราก็จัดเตรียมบุคลากรใหม่ ทีนี้เราเริ่มเริ่มคิดเป็นละฮะต่อไปเนี่ยเราจะไม่เข้าไปยุ่ง เราไม่ทำเองทุกอย่าง เราเริ่มตัดเป็นซับซัพพลายเออร์หรือผู้รับเหมาช่วง นะ เป็นความโชคดีนะครับหลังจากที่ได้เงินก้อนแรกมาจากธนาคาร นะงวดที่สอง อนุมัติเป็น โอ ดี มา ไม่ถึงสามวัน อนุมัติมาเงินโอนเข้าบัญชีเลยอ่าได้เงินมาละก้อนนี้ นะครับพอได้เงินก้อนนี้มาก็ ก็ก็ไป ไปคุยกับทีมงานว่างานรถเนี่ยพาพี่ก็พาเข้าไปดูเลยงานรถเนี่ยพี่เหลือแค่นี้แค่นี้แค่นี้น้องเหมาเท่าไหร่คุณเหมาเท่าไหร่พี่เหมาเท่าไหร่ แต่ละงานนะฮะที่อยู่หลายๆไซส์เนี่ย อ่าอันนี้ผม เอาสี่แสนนะ สี่แสนนะแต่เมื่อเขาบอกสี่แสนผมบอกว่างานตัวนี้นะครับมันมันมีของเหลือด้วย นะครับเอางี้ไหมนะฮะ ถ้าค่าของค่าแรงเอางานจบเลย สัก สามแสนห้า ไหวไหมครับนะถ้าไหวก็เอาแต่เพราะว่าผมขาดทุนละเนี่ยคือไอ้ขาดทุนไม่ขาดทุนแล้วฮะคือคือเรามีงานค้างอยู่นั้นเยอะนะฮะไอ้ขาดไม่ขาดหรอก พอโอเคตกลง สามแสนห้า เราก็อ้าวแล้วจะเบิกเท่าไหร่แสนห้าเอาไปเลยแสนห้า เขาก็เริ่มทำงานแล้วหลายๆเจ้าก็เป็นอย่างนั้นผมก็หมุนกลับไปกลับมานะฮะ หมุนกลับมาจนดึงเงินที่ค้างๆอยู่นั้นออกมาแล้วก็ใช้หนี้ธนาคาร เนี่ยวิธีการจัดการ นะครับชีวิตเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะท่านผู้ฟังครับโลกนี้เป็นโลกแห่งความจริง ถ้าผมเป็นคนที่ ที่แบบ พูดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปก๊อกแก๊กมานะฮะผมก็จะไม่ได้ยืนอยู่ณจุดจุดนี้ นะ นะฮะทำไมแล้วก็สถาพรเราก็ทำไมถึงมาเป็นนักจัดรายการวิทยุณตอนนั้นก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมบอกว่าโอ้ไม่ไหวละอาชีพรับเหมา นะอาชีพรับเหมาแล้วก็ อาชีพช่างอ่ะดีเพราะผมเป็นช่างด้วยนะฮะ อาชีพช่าง นะครับเป็นอาชีพรับเหมาไม่ไหวละ ลองเหมามาก็เป็นสิบสิบปีแล้วมันก็ไม่รวยมันดูเหมือนมีเงินนะ นะแต่มันก็หมดไปนะหมดไปเหมือนเดิม มันเหมือนเป็นเงินคนอื่นเอามาหมุนน่ะ แล้วเราก็ได้แค่เศษเสี้ยวเองเราก็เหนื่อยเหนื่อยแทบจะขาดใจนะ ปวดหัว นะ ดูแลคนนู้นทีคนนี้ทีนะฮะ ก็เลยว่าอ๋อ ไม่ไหวละ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นยังอยู่ที่หน้าเขตอุตสาหกรรมนะครับยังไม่ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านที่ที่เราไป ก็ตอนนั้นก็เป็นความโชคดีที่เอาเขาให้ตั้งสถานีวิทยุ นะฮะคือใครที่บุคคลธรรมดาเนี่ยที่อยากจะจะทำประกอบสัมมาชีพในเรื่องของการเป็นนักจัดรายการวิทยุ เป็นสถานีวิทยุอ่ะผมก็เลยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะก็คุยกับทีมงานว่า เรา เราต้องหวังรับรองรับอนาคตของเรา นะว่าเราจะจะเดินไปทางไหน แล้วมีความสุขแล้วก็ไม่เหนื่อยมากมายนะ เราผ่านชีวิตมาเยอะนะครับผ่านการเป็นหนี้มาเยอะก็เลย ตัดสินใจตั้งสถานีวิทยุขึ้นมา อันนี้เล่าสู่กันฟังนะ จากความไม่รู้อะไรเลยนะฮะผมเป็นช่างก็จริงนะฮะ แต่ก็ความรู้ในเรื่องของวิทยุเนี่ยเล็กน้อยมากเพราะมันไม่ใช่ทางของมันเนาะ นะฮะก็เลยเรียนรู้แล้วก็ตั้งขึ้นมา ประคับประคองกันมาจนถึงทุกวันนี้ท่านผู้ฟัง ก็เลยงานรับเหมาเลิกไหมสปอนก็ก็รับเฉพาะงานเล็กๆนะฮะงานใหญ่ๆก็ไม่เอาใช้บุคลากรแบบเป็นสิบยี่สิบไม่เอาเอาแค่นี่แหละ สองคนสามคนสี่คนห้าคนนี่แหละพอ เอาแค่นี้เอางานที่พอได้ทำ นะ เอางานที่พอได้ทำงานซ่อมงานอะไรเนี่ยพอได้ทำกัน ก็ประมาณนั้น นะ พอทำถึงขนาดนี้ก็โอเคเราเจอจุดของเราละ นะครับไอ้เงินงานที่ ที่ ที่รับเหมาไปก็งานไหนจบก็ปิดเลิกไม่เอาต่อนะเฮียก็ถามว่าสถาพรไม่เอาไม่เฮียมีงานนี้ไม่ต่อไหมไม่ละครับเพราะพอดีไม่มีเวลานะ พอปิดงานนู้นมาทีได้เงินทีก็ใช้หนี้ธนาคารไป ใช้หนี้นู่นใช้หนี้นี่ไปนะเคลียร์ตัวเองให้มันมันหลุดไปบัตรเครดิตเคยมีเป็นสิบใบนะครับก็ตัดไปทีละใบสองใบทีละใบสองใบได้เงินตรงไหนมา งวดรถนะครับเมื่อก่อนนี้พอหมดงวดคันหนึ่งก็ต้องเอาหมุนนะครับไปหมุนจัดไฟแนนซ์ใหม่เป็นหนี้ใหม่อีกแล้วเอาเงินมานะฮะไม่เอานะฮะหมดแล้วหมดงวดแล้วหมดก็หมดเลย นะหมดแล้วก็ไม่เอาคืน คือคือคือไม่ไม่ไปจัดไฟแนนซ์ซ้ำอะนะฮะก็เลยก็เลยโอเคอ่ะดีละนะฮะไม่รวยไม่เป็นไรขออยู่แบบมีความสุขก็เป็นประมาณนั้นนะท่านผู้ฟัง ชีวิตนี้นะครับผู้ฟังครับถ้าผมเป็นเป็นคนที่แบบพูดกลับไปกลับมาหรือตลกตอเหลเนี่ยเลิกคุยเลย ชีวิตไม่มาถึงวันนี้ นะแต่ผมกลับเป็นคนที่พูดจริงแม้บางครั้งนะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบ นะแต่ผมคิดว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย นะฮะมีอะไรก็พูดกันตรงๆนี่แหละครับผู้ฟังครับที่ได้ยืนอยู่ณจุดจุดนี้ด้วยความจริงนั่นเลยผมบอกว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งความจริงพ่อแม่พี่น้องที่เราได้เจอเจอกันเนี่ยคือความจริง เราจะรักษาหัวใจทุกๆหัวใจทุกๆกำลังใจที่ให้เรามานะวันนี้ก็มีเรื่องราวต่างๆเล่าสู่กันฟังประมาณนี้เดี๋ยวท่านผู้ฟังครับเรื่องราวต่างๆมันมันเป็นเรื่องราวง่ายๆนะฮะแต่หลายๆคนฟังแล้วก็โอ้สถาพรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าธรรมดาเด้เนี่ยลมลุกคลุกคลานคือกันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ฟังมีมีเรื่องราวเล่าสู่กันฟังโดยเฉพาะรายการนี้นะครับผู้ฟังครับเราจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างนะครับที่เป็นความจริง นะฮะจะเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่ผมได้เจอมาแล้วท่านผู้ฟังก็ไปพินิจวิเคราะห์ นะครับอย่าเชื่อผมแต่ให้พิจารณาว่ามันตรงกับท่านผู้ฟังไหม ตรงกันไหม นี่ นะฮะป้าจิโตสาพรนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยนะ <laughs> ไม่ธรรมดาลูกเสือชาวบ้านเลยนะ <laughs> เนี่ยขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับฟังคลื่น เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์เกษตรลูกทุ่งลูกทุ่งเพื่อคนเกษตรนะครับ ผมเองก็ด้วยน้อมรับน้ำจิตน้ำใจนะฮะที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางนะฮะที่สถาพรได้ไปส่งทุกๆพื้นที่ครับเราได้เจอเจอกันเราได้เป็นครอบครัวนะฮะครอบครัว เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ของเรานี่แหละนะฮะไงก็สถาพรก็ฝากด้วยก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยกล้วยนะครับในเรื่องของการที่เราจะแม่เป็นนิ้วล็อกนิ้วชานะฮะผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยกล้วยพีออส โฟร์ เอส การันตีให้แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์วีรูทีนฮะหลายๆท่านบอกว่าโอ้ยเวลาไม่ทานแล้วมันมืดหน้าตามัวสถาพรมองเห็นไม่ชัดเจนผลิตภัณฑ์วีรูทีนครับผลิตภัณฑ์เป่าชูลูครับเป่าชูลูเป่าชูลูเป่าชูลูครับนะฮะแล้วก็ร้านสถาพรแอร์อิเล็กทริกครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับแล้วครับสวัสดีครับแล้วครับสวัสดีครับ